선생님 나가 몰라요 나는 몰라요 이거 뭐지? 선생님 이거 뭐예요? 선생님 에. 에? 선생님 이거 뭐예요? 에이. 에스? 아. 선생님 딜리 주세요 잠깐만 이거 없어 선생님 봐. 딜리. 딜리 아소 선생님. 음, 이거? 뭐예요? 이거 아. 이거 선생님 이거 뭐예요? 이거 뭐예요? 선생님 재미없다 대답 안 해요. 이거 아이? 아이 이거는 이거는 유유 아, 고맙습니다, 선생님. 아이. 진짜? 음. 엄마 어, 아니. 학생 아이. 아이. 선생님또 공부하고 싶어. 네. 음. 네. เจโอเอเจโอล่สน <O. S 1> ีกจเหนโอโอหนูเป right, so ็นคุณครูออกมาเป็นน oh. <laughs> ักเรียนนะันอมยเยอะสิอีก ทอ่าอนพอช่างเซงนิมไอ้ไออันเนี้อมืมช่างเซง็งโอ,นนอ้ช่างเซ็งอันนี้คุณครูก็บอกนักเรียนผิดอันนี้วายอันนี้ทีทีเออช่างเซงนิมทีตุ๊ตุๆๆ๊ต<ว>ุ๊วายวายที จ,จ,จุนจุนจสมองไฟาฟี่ห้าสี่โอ้ยจีเลขยพอวาเลขยหัวงวดเหีนวานี่เป็นมาบอกหัยเมีนมาแม่สิเสืออือืเขียนไหมเขียนไหมเล่เบลปอนชัวเอามาพะอะ ใช่ปะอีกอ่ะตุ๊ตุ๊ตุ๊ฮัมบอเร็วหวยสีออกเร็วบอกหวยแม่เลเร็วเร็วเอีกอ่ะเบลปอนเลชัวชักกัมันชักกัมันทูเกตทูเกตทูเกตเบลปอนเลชัวทูเกตทูเกตมาอีกอ่ะเบลป์ไปวะอีกอันนี้อีกอันมันเดือดอะไรมันมีเลชัววีวีเอยู่ี่ยู่ี่ Number dick, không? dick, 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 จิ้จ้ะอืออะไรอออกวันนี่คักๆมันมาออกคักๆมันบอแเลขงวนนี่ถ้าบอกออกแม่ตีดาคนเด้อสัญญาบอกให้สัญญาบุ้ยเขาสัญญาว่าออกอีดีเงวนนี่บอกเลขเอาพาคกันขี่ดาวเรืวสองคนแม่ลูกเล่นกันยุ่ิสองคนแมนบออาละสองคันบอกบอบบอกแม่ตีดาคคนเด้อ SON!